จำไว้นะ นิสัยของคนโง่ที่ต่างจากคนฉลาดดูได้จากห้าลักษณะนี้ หนึ่ง คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองฉลาด และคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ถูกเสมอ เขาจะเถียงเพื่อเอาชนะคนอื่น เขาจะไม่ฟังใคร และไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะมีเหตุผลแค่ไหน เขาจะขอแค่เอาชนะก็พอ คนโง่แม้คุณจะเถียงกับเขายังไง คุณก็ไม่มีทางชนะ ต่างกับคนฉลาด เขาจะเป็นคนมีเหตุผล รับฟังเหตุผลคนอื่นก่อน ก่อนจะตัดสินใคร และถ้าตัวเองผิดก็จะน้อมรับและปรับปรุง ไม่เถียงเพื่อให้ตัวเองชนะเหมือนคนโง่ สอง คนโง่เมื่อทำผิดก็มักจะโยนความผิดให้คนอื่น เพราะเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น เมื่อทำอะไรแล้วมีปัญหาเกิดขึ้น ก็มักจะโทษคนอื่น แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลยสักครั้ง หาคนอื่นมารับผิดชอบแทนตลอด ถ้ายังมีนิสัยแบบนี้ ชีวิตยังไงก็ไม่มีทางพัฒนา เพราะมองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเอง ต่างจากคนฉลาด เขาจะเข้าใจดีว่าคนเราผิดพลาดกันได้ และความผิดพลาดนี่แหละ มันทำให้คนเราประสบความสำเร็จ และทำให้เราเติบโตขึ้น สาม คนโง่มักจะโมโหเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องราวต่างๆ คนเหล่านี้เมื่อรู้ว่าอะไรที่ไม่เป็นดั่งใจ หรือทำอะไรผิดพลาดไป ก็มักจะแสดงอารมณ์โมโห ไม่พอใจ เพื่อหวังจะสยบเรื่องราวเหล่านั้น และก็ไม่มีใครที่จะมาทักท้วงได้ เพราะเขาจะไม่ยอมรับ เขาจะโมโหใส่ทันที เพื่อหวังจะให้เรื่องที่ตัวเองทำผิด มันกลายเป็นถูก และทำให้คนที่มาทักท้วงรู้สึกผิดไปเอง มันต่างจากคนฉลาดอย่างสิ้นเชิง ถ้าเป็นคนฉลาด เขาจะไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ถ้ามีคนมาทักท้วงว่าทำไม่ถูก มันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ คนที่ฉลาดเขาจะรับฟัง มีความใจเย็นและหาทางแก้ไข จะไม่โมโหหรือหงุดหงิดใส่แน่นอน เพราะการใช้อารมณ์แก้ปัญหา มันไม่ใช่วิถีของคนฉลาด สี่ คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองดี ตัวเองเด่นกว่าใคร คนเหล่านี้มักจะหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ดีกว่าคนอื่น เพราะคิดว่าตัวเองดี ก็เลยไม่คิดจะพัฒนาตัวเองเลย นี่แหละนิสัยคนในกะลา เห็นแต่สิ่งที่ตัวเองทำ ไม่เคยสนคำติชมของใคร ต่างจากคนฉลาด เขาจะไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่ง ไม่คิดว่าตัวเองดีกว่าใคร และคนฉลาด เขาจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง จะไม่เป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา ห้า คนโง่จะไม่สนใจว่าใครจะรู้สึกยังไง เขาจะเป็นคนไม่สนโลก เพราะเขาคิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอ สนใจแค่เรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองเท่านั้น คนอื่นจะรู้สึกยังไงก็ไม่เคยแคร์ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ซึ่งมันต่างจากคนฉลาดมาก เพราะคนฉลาดเขาจะแคร์คนอื่น ทำอะไรก็นึกถึงคนอื่นเสมอ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เขาจะมีความคิดที่ว่าทุกคนต้องมีความสุขจากการกระทำของเขาเสมอ